นี่ชอบมากเลยนะ ชอบเวลาที่คู่ ship เริ่มมีบทบาทในโลกของกันและกัน มันน่าเขินน่ะ คิดไม่ผิดที่ติดตามพวกนางมาก sansern chirapanda มือถือ กรณีบาสหัสนัทกับหนุ่มสุดหล่อแม็กกี้รัชตะ คืออย่างนี้ พวกเขาไปกินข้าวด้วยกัน ก็ไม่รู้สินะว่าเรียกว่าเป็นการเปิดตัวได้หรือเปล่า เพราะตั้งใจลงสตอรี่เหมือนจะเป็นการเปิดตัวยังไงอย่างนั้น แต่แต่แต่สิ่งที่อยากดูมากๆเลยเนี่ย ถ้าซีรีส์เรื่องใหม่ของแม็กกี้บาสมีจริงอะช่วยล้างอาถรรพ์ของแฟนหมอให้เด็กๆหน่อยได้ไหมคือน้องเขามีแฟนเป็นหมอมาสามเรื่องแล้ว อยากให้ลองคบกับอาชีพอื่นดูบ้าง แล้วให้บาสทำงานสักทีเรียนจบได้ละ แต่คู่เนี้ยเอาจริงอะก็ไม่งงหรอก ถ้าเราเองมีแฟนน่ารักแบบนี้เป็นนี่นี่ก็ลงสตอรี่อวดเหมือนกันจ้า เรียกว่าคู่แม็กกี้บาสเนี่ยสร้างเรื่องอีกแล้วเหรอ แหมมีเรื่องเยอะจนตามไม่ทันละ แต่ที่แน่ๆชอบชื่อแท็กมาก ใครเป็นคนเริ่มเนี่ย sansern chirapanda มือถือ